สภาพน้ำใกล้หมดแล้ว เหมือนลงนี่บ่สนุกเดะ อีแม่เอายาวส่ำใด บ่มีซุมใดที่ อั่น บ่ค่อยต้องการน้ำเลยติ <laughs>
รถหลายปานใดยังเหี่ยวยังแห้ง นี่หยังสิบ่ต้องการ กินน้ำจนมวนท้องหมดแล้วร้อนให้ร้อนคัก
หมาเห็นอีหล่ามาก็สิอยากมานำ แต่ว่าไปหาอีแม่บ่พอคาวดอก โอ้ย
เอาผ้าไปตากปิดสวิตช์ไฟไปละใน
ปิดแล้ว อีหล่าค่อยมา อื้อ ท้องลูกก็ขดดู๋ดู๋ แป๊บเดียวขด แป๊บเดียวขด
รู้ได้อย่างไรแป๊บเดียวขดมันก็อยู่ในท้องมันก็ต้องอยู่ผ้าขดงออยู่แล้ว มันสิมาเหยียดจังใดอยู่ในท้อง
เอ้า ท้องเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
ใหญ่ขึ้นก็นั่นล่ะเด็กมันก็ตัวใหญ่ขึ้น มันก็ต้องขดงออยู่ในท้องแม่มันสิมาเหยียดจังใด
นางก็ถ้าปกติก็คืออ่อน อ่อนนุ่มแม่นบ่ แล้วนางก็สิเฮ็ดท้องแข็งขึ้น ก็สิรู้แล้ว พอเราไปลูบลูบจักหน่อยก็สิเป็นสโลปลง แล้วก็สิอ่อนตัวคือเก่า โอ้ ไปทางใดก็มีแต่ความแห้งแล้ง บักสีดาก็สุก บ่แม่นปลาอันนั้นแล้วติ คือบ่เห็นบ้อนจักโต โอ้ บ้อนอยู่ ฮึมฮึมนี่ย้านย้ายไปทางอื่นอยู่แม่มันนั่นน่ะ ดำดำครึ้มครึ้มไปทางอื่นน่ะ บ่ลงหาเราจักเที่ย น้ำแฮ่งแห้งอยู่ อันนี้ตัดเอาติ อันนี้มันคือเป็นจั่งซี้แม่
มันหัก ต้นนี้มันหักโค่นลงหมูหักลงไปใน
ลมแรงบ่เลยหักหรือจั่งใดหรือ
ใช่มันไม่ดี
แต่
มันเป็นแผล โอ้ยปวดหลังปวดเอว
เอ้า คือเอาไปทับจั่งซั้นมันสิบ่ช้ำติ
มันก็ต้องหัวมันแล้ว นี่แหละอายุแค่นี้ก็ซ้ำนี้แล้วซ้ำยายมึงก็สิซ้ำได้แม่ก็สิเฮ็ดไปฮอดมือใด โอ้ย
อืม เอ้า บักค้อ เอ้าแม่บักค้อ
เป็นหน่วยแล้วเนาะ
โอ้ อีกจักหน่อยก็ได้กินส้มบักค้อแล้วตั่วหนิ
นี่สิเฮาสิคลอดก่อน
หือ เดือนตุลา อันใดสิมาก่อนกัน คันลูกมานี่คืออดแม่นบ่ อดกิน บักลิ้นฟ้า สิได้เก็บปลาไป อันนี้ เจ็บหลังเลย <laughs> โอ้ เห็นฮอดโนนแล้วบัดนี้ ป๊าด เห็นฮอดโนนดินแล้ว โอ้ ป๊าด เห็นโนนดินแล้ว อีกจักหน่อยได้เก็บปลา ฝนก็บ่มาจักเที่ย อ๋อ ป๊าด ปลาจนโพ อยากได้ปลาก็จับเอาได้เลยเดะนี่